แม้มีป่าปิดรอบทุกขอบทิศ แต่น้ำจิตไมตรีเรามีให้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีฉัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่สิบธันวาคมนะฮะเข้ามา ดูความคืบหน้าของแปลงเกษตรทฤษฎีฉันอันนี้ ทำการปักเสาไฟแล้วนะครับ รอการไฟฟ้าเข้ามาติดตั้งมิเตอร์ให้ เสาไฟนี่ก็คือถ้าเป็นเสาฝั่งทางซ้ายมือนะเป็นของ ขยายเขตของการไฟฟ้าความสูงของเสาจะอยู่ที่ แปดเมตรนะ ของของแปลงเกษตรทฤษฎีฉันนี่ความสูงอยู่ที่เก้าเมตรนะฮะแต่ผมให้เขาปักลงไป ในดินลึกหน่อยนะให้ความสูงเท่ากัน เพราะว่ามาตรฐานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะฮะถ้าเราจะเอาสายไฟโยงข้ามถนนนะฮะ ต้องมีความสูงตกท้องช้างของสายไฟนะฮะต้องให้มากกว่า ห้าจุดห้า เมตรนะครับ นี่ก็คือผม ให้เขาติดตั้งตู้ นะติดตั้งตู้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ติดตั้งตู้ไฟ ข้างในก็จะเป็นในส่วนของ เป็นตู้กันน้ำอย่างเดียวนะฮะข้างในผมให้เขาใส่เป็นคัทเอาท์นะแล้วก็ แล้วก็ช่างก็แถมปลั๊กไฟกับสวิตช์ไฟไว้ให้ ชุดหนึ่ง ให้เป็นคัทเอาท์ก่อนนะเดี๋ยวพอผมมาเสร็จเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนโดยด้านล่างนี่ช่างก็ใส่เป็นสายกาว ก็จ้ำเป็นลายกับนิวตันไว้นะครับเดี๋ยวไงผมก็ต้องมาเปลี่ยนนะสายนี้เดี๋ยวผมก็ต้องมาจัดเก็บใหม่นะครับ วันนี้ก็จะเข้ามาดูแปลงหลังจาก นะฮะหลังจากที่ได้ทำการขุดร่องไปนะฮะ จะเห็นว่าในร่องนี้ฮะน้ำจะไหลวันนี้จะเข้ามาตัดหญ้านะฮะ วันนี้เข้ามาทำการตัดตัดหญ้านะฮะตัดหญ้าในแปลงเกษตรทฤษฎีฉัน นะครับ เราก็จะมีในส่วนของ นะฮะ มันจะมีในส่วนของบ่อ สระน้ำ ในแปลงเกษตรทฤษฎีฉันนะที่เราทำการลอกไป เราจะเห็นว่าสีน้ำนะฮะ หลังจากที่ลอกลอกไปฮะเนื่องจากว่าดินมันนิ่มมากเราเห็นไหมฮะว่า มันมี ดินที่เราขึ้นมาแต่งมันสไลด์ลงนะมันค่อนข้างจะสไลด์ลงเป็นบางจุดนะ นะฮะสไลด์ลงเป็นบางจุด สีน้ำจะเป็นสีแบบออกน้ำตาลเป็น เป็นเหมือนชานมเลยนะครับ ผมก็เลยจะใช้วิธีการ นะฮะ จะใช้วิธีการวันนี้ก็ จะมาวัดพื้นที่สระน้ำนะฮะว่ามีพื้นที่เท่าไหร่วันนี้ก็จะเอา ปูนซีโอไรต์นะฮะ จะเป็นซีโอไรต์สองลูกนะเพราะว่าคาดว่าบ่อน่าจะไม่เกินสามงานนะฮะ ก็จะใช้ซีโอไรต์สองลูกนี่เพื่อจะสาดไปในน้ำ ให้น้ำก็ใสขึ้นนะให้น้ำก็ใสขึ้นให้มันดูดีหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะเข้ามา ตัดหญ้าแปลง ที่จะตั้งใจจะทำสวนป่าด้านบนนะฮะข้างบนประมาณ สองถึงสาม ไร่สามไร่ได้นะเราก็จะตัดหญ้าวันนี้จะตัดหญ้าให้เสร็จเลยนะฮะ ส่วนในพื้นที่ที่เราปรับไปแล้ว ดูจากพื้นที่แล้วก็คืออาจจะไม่ต้อง ไม่อาจนะครับคือไม่เอาจะไม่ซื้อหน้าดินมาถมละนะครับ เราจะไม่ซื้อหน้าดินมาถมละ ซื้อแต่ลูกรังมายกเป็น เป็นจอมปลวกเลยนะฮะ ซื้อลูกรังมายกเป็นจอมปลวกเอา นี่คือร่องน้ำที่เรา ขุดไว้นะฮะน้ำก็จากพื้นที่ก็จะซึมมาเรื่อยๆแบบนี้ เห็นไหมฮะน้ำใสเป็นสีนี้เลยวันนี้ผมจะเอาเครื่องวัด พี เอช ดิน นะวัด พี เอช ดินวัดความชื้นในดินแล้วก็ วัด ความหนาแน่นความทึบนะฮะความหนาแน่นของดิน เอามาวัดด้วยนะเป็นเครื่องมือที่สั่งซื้อมาจาก Lazada นะไม่แพง วัดครั้งแรกก่อนนะฮะ จะเห็นว่าในแปลงนี้เริ่มแห้งแล้วฮะ สี่วันนะหลังจากเราลอกเปิดหน้าไปได้สี่วัน เห็นว่าในแปลงเริ่มเริ่มแห้งดีกว่าเดิมเยอะแล้วครับ ถือว่าแห้งใช้ได้เลยนะ แต่ว่าน้ำเนี่ยเขาก็จะไหลตลอด นี่ฮะ ก็มีน้ำไหลในร่องตลอดเลยครับ ก็จะเริ่มดินก็จะเริ่มแห้ง เราจะเอาลูกรังมาลง ทำเป็นจอมปลวกนะเดี๋ยวผมก็จะพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็จะเอารถไถ มาปรับพื้นที่ให้เรียบนะ ส่วนตัวนี้ฮะเดี๋ยวพอมันแห้งเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะต้องตกแต่งให้มัน ให้เป็นทรงนะอาจจะแมคโครเล็กมาตกแต่ง แมคโครเล็กแถวนี้ไม่แน่ใจว่าวันละเท่าไหร่นะฮะ เขาก็จะมาขุดขุดตกแต่งแล้วก็จะทอยดินไปลงบางจุดที่เรามองว่าเราอาจจะเสริมนิดๆก็คือใช้ดินในแปลงเนี่ยฮะไม่ต้องซื้อ นะครับ นี่แมคโครเขาเกลี่ย ที่เขาทิ้งดินไว้ตรงนี้ฮะเขาเกลี่ยให้หมด ดีนะเฮียสุชาติ เป็นแมคโครที่ชั่วโมงละพันห้าร้อยบาทถือว่าทำงานเรียบร้อยนะ คนขับนี่ทำงานไม่หยุดเลยฮะ ทำเรื่อยๆแต่ทำไม่หยุดเลยนะฮะ แล้วก็ดีตรงที่ว่า แมคโครเขาใหญ่เนี่ยฮะวันนั้นน้ำตรงนี้มันเต็มไงฮะพอน้ำเต็มปั๊บมันก็จะถล่ม เหตุผลที่มันถล่มก็คือว่าเวลามันเป็นดินทรายอะครับ พอทรายมันอุ้มน้ำ อุ้มน้ำเสร็จปั๊บเขาก็จะทิ้งตัวนะ ทิ้งตัวลงก็เลยเป็นถล่มแบบนี้อันนี้เดี๋ยวผมค่อยมาตกแต่งเอาทีหลัง นะครับ แต่น้ำเยอะน้ำเยอะมาก นะครับ จะเห็นว่าเริ่ม ในพื้นที่ผมเริ่มแห้งแล้ว แล้วก็มีดินกองไว้ตรงด้านคลองชลประทานอีกสามสี่กองนะวันนั้นนะพอดีผมกลับก่อนนะ ผมกลับไปวันที่สี่แล้วก็ วันที่ห้าเขามาเก็บรถแมคโครเขาก็เกลี่ยให้ เห็นเขาส่งไลน์แจ้งไปประมาณสองชั่วโมงฮะเขาแถมให้ มาเจอแมคโครที่ใจดีมาก <laughs> ชั่วโมงละพันห้าครับแถมสองชั่วโมงก็สามพันบาทแล้วนะครับ น้ำใสเลยนะครับนี่ เห็นว่าน้ำใสมองเห็น มองเห็นร่องเลยมองเห็นพื้นดินข้างล่าง เราก็จะตกแต่งเนี่ยฮะ ถ้าเป็นหน้าฝนปั๊บลักษณะร่องเขาก็จะเป็นแบบตัวนี้แหละ เป็นเหมือนตัว วี ตัว ยู อะฮะ มันก็จะถล่มแบบนี้ข้างๆนะฮะ แต่เราก็ต้องปลูก ปลูกต้นไม้กันกันถล่มหน่อย นะริมๆอันนี้จะเป็นแอ่งที่ผมให้แมคโครเขาขุดไว้ให้ลึกหน่อย นะจะเป็นแอ่ง เอามาดูกันฮะว่าน้ำ น้ำดีไม่ดีดูเลยครับเนี่ย ความลึกนี่ตรงนี้แค่ เมตรห้าสิบสองเมตรนะฮะเมตรห้าสิบประมาณนั้น น้ำใสเลยฮะน้ำ น้ำก็ซึมมาจากใต้ดินนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนแจ้งไปว่าในพื้นที่เป็นดินแบบ ดินซับน้ำเนาะ นะฮะ ก็ต้องมี ขุด ขุดเป็นแหล่งพักน้ำแล้วข้อดีก็คือหน้าฝนก็ไว้สัตว์น้ำเข้ามาอยู่อาศัย นะฮะผมก็จะขุดให้เขาขุดสองแอ่งตรงนี้แอ่งแล้วก็ด้านล่างแอ่งหนึ่งนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยครับ ให้ดูความคืบหน้า หลังจากลอกไป วันนี้วันที่ห้ามั้งฮะวันที่ห้านะ วันนี้เข้าวันที่ห้านะฮะสี่วันกว่าๆเราจะเห็นว่าน้ำที่อยู่ด้านผิวด้านบนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยตามนี้จะเป็นน้ำขังเต็มเลยนะอันนี้ก็จะเป็นร่องรอย แห้งหมดแล้วครับเริ่มแห้ง แห้งเสร็จปั๊บเราก็มาปรับปรุงปรับแต่งให้มันเรียบนะครับ แล้ววันนี้ก็เอาสายวัดเข้ามาด้วย จะเข้ามาวัดเนี่ยฮะวันนั้นที่ถ่ายให้ดูน่าจะเป็นคลิปที่สองที่สามของวันนั้นแมคโครเข้านะ ตรงนี้จะเป็นน้ำแบบแฉะๆเลย เป็นทรายแบบเหลวๆฮะ วันนี้ถือว่าเดินได้ละ เดินได้แต่ก็ยังมีความชื้นอยู่นะฮะ เนี่ยร่องรอยเดินได้แต่ยังมีความชื้นอยู่ มีด้านล่างตรงนี้ฮะก็ยังเป็นน้ำอยู่ ที่ผมมองว่าตอนแรกจะเป็นแอ่งกระทะนะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำดีเลยครับ นะฮะ นี่เดี๋ยวแมคโครเล็กมาแต่ง อาจจะขุดดินลอกๆดินเข้ามานะแล้วมาแต่งไอ้ตรงนั้นที่เป็นนั่นก็คือให้เขาลอก แมคโครเขาลอกเป็นร่องให้ผมขุดเป็นร่องเล็กๆให้นะเพื่อให้น้ำมัน ไหลลงไปในร่องที่เราขุดนะครับ เนี่ยเดินได้แล้วนะครับ วันก่อนนี้เดินไม่ได้เลยตรงนี้แฉะเนี่ยขุดเป็นร่องเล็กๆเพื่อให้น้ำไหลลง เหลือประมาณสัก สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ประมาณสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความพูดถึงจำนวนน้ำที่ขังนะความน้ำที่ขังในพื้นที่นะ จากเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ตอนนี้ก็เหลือประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ ตามจุดที่น้ำขังเราถือว่าได้ผลนะ เพราะนี่แค่ห้าวันเองอะครับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้เสียเวลาอีกนู่นนะครับ มีนาเมษานู่นนะครับฝ่าจะได้ลงมือทำ นะพอเราใช้แมคโครยอมเสียเงินไป สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทนะ ก็ได้ผลเลยอันนี้แม่บ้าน มาด้วยแล้วก็หลานมาอ๋อมีรถลูกปลามาขายนะฮะ นี่จะปล่อยลูกปลา ปลาอะไรอ่ะตัวเอง
ปลาบึก
ฮะ
ปลาบึก
ปลาบึกเขาขายยังไง
ตัวร้อย
ปลาบึกตัวละร้อย ซื้อ
เนี่ยลองมาดูเอาเอาซื้อมาห้าตัวไม่รู้ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าแต่ตัวมันใหญ่นะ อ่ะมาแล้วปล่อยให้ที
ซื้อปลาบึกมาตัวละห้าร้อยนะพอดีรถ
ตัวละร้อยค่ะห้าตัว
อ๋อตัวละร้อย นี่นะฮะปลาบึก ปลาบึกแท้ไหมเนี่ย
ลองลอง
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะปลาบึกแท้ไหมถ้าปลาบึกปลาบึกแท้เนี่ยตาเขาอยู่ด้านล่าง ตาคว่ำลง นะฮะ ตาก็จะคว่ำลง อ่าอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าปลาบึกแท้ตาจะคว่ำลงอยู่ด้านล่าง
ใช่ไหม
นะฮะ ไม่ใช่ปลาสวายไม่ใช่ปลาเพทานี่คือปลาบึกนะครับ ก็ปล่อยไปเดี๋ยวหว่านปูนนะฮะ
อ่ะปล่อยเลยปล่อยให้หมดเลย
โอเคครับวันนี้ช่องเกษตรที่ดิฉันก็ ตั้งใจอยากจะ หาพันธุ์ปลามาปล่อยนะ
ปล่อยทิ้งไว้ก่อน
วันนี้มาเข้ามาในแปลงเกษตรที่ดิฉัน มีรถขายพันธุ์ปลาเข้ามาหาเลยครับเทเทลงเลย
สาดเลยนะ
อ่าค่อยๆเทสาดลงไปเลยก็ได้เขาแข็งแรงอยู่ นี่ฮะปล่อยปลาบึกไปห้าตัวนะฮะ ปลาบึกเป็นปลาที่กินพืชนะไม่ได้กิน ไม่ได้กินเนื้อไม่ได้กินเขาไม่ได้ล่าไม่ได้ล่าปลาตัวเล็ก เขาเป็นปลากินพืช นะครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะ ตั้งใจอยากจะหาลูกพันธุ์ปลามาปล่อย วันนี้แวะเข้ามาเสร็จปั๊บก็มี มันเป็นเรื่องที่แปลกนะก่อนปิดคลิปขออนุญาตเล่าอะไรให้ฟังนะเป็นเรื่องที่แปลกมาก ผมเข้ามาทำงานในพื้นที่เนี่ยมาซื้อที่ดินปั๊บเนี่ย วันที่รังวัดเขตเนี่ยอยากจะให้ คนข้างๆเข้ามาแบบเซ็นให้เขาก็เข้ามากันพร้อมหน้าเลยครับมาเซ็นหมดแม้แต่ กรมชลประทานอบตนะปกตินี่ทางอบตจะมายากหน่อยนะนี่นายช่างมาเองเลยนะ หัวหน้านายช่างโยธามาเองนะ เราก็อยากจะปักเสาไฟ ก็มีลุงที่รับจ้างปักเสาไฟเข้ามาหาถึงที่เลยครับถึงแปลงเกษตรที่ดิฉันเลยนะ แมคโครอยากจะขุดลอก ก็มีคนมีลุงบอกติดต่อแมคโครมา ก็ได้แมคโครเจ้าดีเลยนะ วันนี้อยากจะหาลูกพันธุ์ปลามาปล่อย <laughs> ก็ได้จะปรับน้ำ ก็ดีฮะ มีรถขายลูกพันธุ์ปลาเข้ามาหาถึงที่เลยถึงแปลงเกษตรที่ดิฉันเลยนะฮะ จังหวะดีมากเลยครับผมนะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยว จะทยอยถ่าย ถ่ายความคืบหน้าให้ดูนะแล้วก็จะลงบันทึกไว้ ในทาง YouTube นะครับผม ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ